สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้า FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับช่อง เอมมี่ Used Car อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตรถ Eco Car นะคะ สุดประหยัดเลย น่าใช้งานนะคะคันนี้เลยเป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2e นะคะ ปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Eco Car บอกเลยว่าเป็นแบรนด์หลักนะคะที่กระแสตอบรับเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกันมากเลยทีเดียวนะคะ และด้วยเนื่องจากเป็นรถทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ เป็นที่นิยมกันเลยนะคะในตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปครอบครองนะคะ บอกเลยว่าสวยดีประหยัดน้ำมันทนทานแน่นอนค่ะนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะ มือเดียวป้ายแดงนะคะ ราคาเราวางขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ กับเลขไมล์ใช้งานไปเพียง 130,000 โลนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากมาลองชมลองดูก็มาได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปไล่ทีละจุดเลยดีกว่านะคะคันนี้เนี่ยไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ ไฟหน้า multi reflector นะคะดวงตาสวยงามนะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หน้าหล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยนะคะ เป็นสีดำนะตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงิน นะคะคันนี้เป็นสีเดิมแท้นะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไม้มาแน่นอน 100%ค่ะ การันตีแน่นอนนะคะคันนี้นะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็ก TE นะคะ TE นะคะ เป็นล้อแม็กรุ่นนิยมกันเลยนะคะของหมู่วัยรุ่นรถซิ่งนั่นเองค่ะ นะคะแม็กเนี่ยไม่มีรอยกินถนนกินฟุตบาทแน่นอนนะคะ พร้อมยางปีใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ ทั้ง 4 เส้น ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่แก้มของตัวรถนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ คุณลูกค้าขา สวยงามนะคะ 359,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาทต่อเดือนนะคะ ด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยดีกว่า ภายในนะคะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถด้านนอกสีบรอนซ์โอเค สวยงามนะคะ ประตูฝั่งคนขับนะคะ เป็นโทนสีดำ นะคะ เหมือนกันเลยนะ ประตูทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะ ส่วนคนขับปรับออโต้ค่ะ นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ เดิมนะคะ จากโรงงานหุ้มหนังสีดำนะ ไม่มีสึกแน่นอนพวงมาลัยนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เบาะกำมะหยี่เนี่ย พิเศษเลยคือคลายความร้อนได้ดีนะคะ ไม่อมความร้อนไม่เก็บความร้อนแน่นอนค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นแอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ ส่วนเครื่องเล่นนะคะ เป็นเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุนะคะ คุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อโหมดต่างๆ ได้เลยตรงนี้ค่ะ นะคะ ใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์นะคะ ไว้ใช้ในกรุงเทพนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ วิ่งในกรุงเทพประหยัดน้ำมันแน่นอน ออกต่างจังหวัดก็ดีนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ สามารถไปได้เลยทั่วประเทศนะคะ เบาะที่นั่งด้านหลังนะคะบอกเลยว่าดูด้านนอกทรงอาจจะเล็กกระทัดรัดนะคะแต่ภายในเนี่ยไม่เล็กนะ ไม่เล็กเลยนะคะผมไม่เล็กนะครับด้านในนะคะ นั่งสบายแน่นอนนะคะคันนี้นะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะคะสปอยเลอร์จากศูนย์เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ LED อย่างสวยงามนะคะไฟท้าย LED อย่างสวยงามนะรูปทรงดูแปลกตาดีนะคะ คันนี้นะคะมีแต่งปลายท่อซิ่งมาให้ด้วยนะคะก็อาจจะมีเสียงท่อเบาๆนะคะแต่ไม่หนวกหูนะคะ 359,000 บาทนะคะ 359,000 บาทนะคะกับรถ Toyota Yaris นะคะ 1.2e ปี 2017 นะคะได้รถปีใหม่ราคาดีรถสวยสภาพเดิมๆนะคะด้านหลังนะคะบอกเลยว่าเก็บสัมภาระต่างๆได้ค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกเดินทางเนี่ย เสื้อผ้านะคะหรือของกงของกินตรงนี้บอกเลยว่าเก็บได้เยอะแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ ราคาดีนะคะน่าใช้งานนะ Toyota Yaris 1.2e นะคะส่วนตัวแล้วเนี่ย เอมมี่เองก็ใช้ Toyota Yaris เหมือนกันนะคะแต่ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ 1,500 บอกเลยว่าแรงทนทานนะคะเหยียบเนี่ยมันแน่นอนนะคะที่สำคัญเลยอะไหล่ไม่จุกจิกนะคะแล้วก็ไม่พังแน่นอนไม่พังง่ายดีกว่านะคะไม่พังง่ายแน่นอนทุกอย่างอยู่ที่การรักษานะคะของคนขับนั่นเองค่ะนะคะ มานะคะคันนี้นะคะ Toyota Yaris 1.2e ปี 17 คันนี้นะคะไมล์ 132,000 โลนะคะกับราคา 359,000 บาท ฟรีดาวน์กันไปเลย ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับใครสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะ 0967252736 นะคะเบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะหรืออยากมาลองขับรถมาดูรถตัวจริงนะคะมาชมเสียงรถเนี่ยมาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะตั้งอยู่ถนนเสรีไทยนะคะซอยเสรีไทยซอย 95 เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันก็รบกวนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ